พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้สิกิน กินอะไรคะ
กินบักยมพี่น้องเบิ่งบักพริก
อือหือ
พริกเกลือเฮ็ดมา
วันนี้มีพรีเซนเตอร์ใหม่นะคะพรีเซนเตอร์มะยมค่ะ ดวงเองเอาพวงใหญ่ๆนั่นเลยเห็นไหม อือหือนั่นน่ะข้างบนนั่นแหละ อือหือเปรี้ยวปากอ่ะ อือหือน่าอร่อยมาก โอเค มาเลยจ้า
กินแบบบ้านๆพี่น้องบ่ต้องล้าง
สดๆเลย อือหือเองคลุก
เฮ็ดจังได๋สิคลุกได้พี่น้อง
เออนั่นแหละ อือหือ
อืม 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 มาเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่สาวแล้ว
บักยมพี่น้องเบิ่ง
เอา
บักยมบ้าน
อือหือ
เดี๋ยวโขะพริกก่อน
น้ำลายสอจ้ามาจากช่องจอมจ้า เมารถได้แล้วเนี่ย
ตากแดดมาหอน
อือหือ
ๆหันทางนี้นะ
เอาแบบ นี่
อือหือ อืมพริกแซ่บปะ
อืม
อืม
อืม เปรี้ยวมาก
ปลาเน่า ป้าอยู่เหม็นอะไร
อืม
อือหือ
มึงบอกพริกพี่น้อง
อืมโอเค อ่ะโอเค ยังไม่เข็ดครับพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอื้อหือ อร่อยไหม แบบแซ่บมากอ่ะ
แต่ว่า กินแบบกินเม็ดเลื่อนๆๆพี่น้อง
ใครที่แบบว่าเมารถอ่ะ แก้เมารถได้ชั้นดีเลย
อืม
อืม รสพริกด้วย
พี่น้อง
นะ อือหือ
อืม
เอาเลย
อืม
เปรี้ยวไหม
ผสมพี่น้อง
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเอาลาด้วยคำนี้
อืมคำนี้เด้อคำสุดท้าย
โอเค
อืม อืม อืม
โอเค พ่อก็อยากลงนะครับ อืมเปรี้ยววะ เปรี้ยว
ก่อนข้าวไป
จิ้มน้อยๆโอเค กิน อือหือ
เปรี้ยว อร่อยไหม
เผ็ดไหม
พูดในกล้องเลยเหรอ
อือหือ เปรี้ยวหรือเปล่า เปรี้ยวไหม
อืมไอ้
เอาอีกวะถ้าหนูไม่เปรี้ยว อือหือ คนเขาเพิ่นมากินของเปรี้ยวๆเนาะจ้ะ บางเทื่อเราก็มักเอามะนาว มะนาวกินกับน้ำไอ้ก็ผสมน้ำตาลเนาะจ้ะเพิ่นมักมัก
ยู อีท
หนูก็ไม่ต้องจิ้มเยอะลูกอืม
เอาหายแม่ต้มถั่วกินเนาะ
อืม อือหือ
ดังไฟเลยบ่
อร่อยไหม อร่อย
เจี๊ยบไปซื้อไส้
อืม โอเค
อู้
มาจ้า มากินหอยอย่างจ้า
หอย
หอยนา
หอยนาห อยปัง
ซื้อมาจากไหนนี่
ช่องจอม
เขมรพี่น้อง
อือหือ
อุ้ย
เย็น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 
ร้อนๆเลยอ่ะ
ยังหมดเย็นเลย
อือหือ
อืม
เมื่อกี้กินมะยมเสร็จแล้วมาต่อด้วยหอย อือ
อ
อืมื
หือ
ม
หน่วยใหญ่
อืม
อืม พี่น้อง
อ่ะ
หวาน
ๆอืมตัวนี้
อือหือ
เบิ่งน้ำหอย
ไป
อื้อหือ
น้ำหอยแตก
อือหือ
มันมีผักแกล้มเนาะ
งาม
ผักชีต้นหอม
มันต้องกินกับผักยัง ต้องกินกับผักอะไรหอยพวกเนี้ยหยอง
แตงพี่น้องมึง มาเด้อ หมุน หมุน
อือหือ
โอ้ยหมุนบ่ได้เออ
ฮ้อนโพด
ห่อน โอ้โห อืม
ฟังแต่เสียงซูซาซูซา
อื้อหือ น้ำจิ้มอะไรคะ
กินหมูแก้วบ้านๆ
เกี๊ยวบ้านๆ
แจ่ว
แจ่วบ้านๆเลย
พริกผงน้ำปลาผงนัวน้ำบักนาว
อื้อหือ
อืม อันนี้หอยหยังหอยกระต่ายบ่
น้ำ อืมหอยนาหอยกระต่ายละ
อืมอันนี้ของผัวเมียนะครับ
แล้วแต่ แล้วแต่คนอื่น
อือหือ
อื้อหือ
อืม อืม
กินหลายๆคนยังแซ่บ
บ่มีเน่าจักตัว
กิโลละเท่าไหร่นะ ที่เราซื้อลืม
อันไง โล60
60เนาะเราซื้อมา3โล
70 อันไงโล70
อร่อย
เราซื้อมา3 โล
อันขนาดนี้โล60เขาซื้อมาทั้งหมด4โล
เขามี สาม
เอาของเจ้า3บวกข่อย1 4 เนาะเออ
โอเมนเออสี่ อือหือ
อื้อหือ
มาแล้วพี่น้อง
แซ่บมาก ไผ่แค่โชว์ดิไผ่
มากินน้ำกัน
มีแต่ตัวอ้วน
โอ้มันร้อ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 น
กินอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเหรอจ้า
ร้อนมาก แม่
อู้บึกอู้วาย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 
ๆไข่อ้วน
ตรงไงตรงไงยังอันนี้อยู่บ้าน
อืม
โอ้โหไผ่เอาเร็วๆจิ้มเลย
มาทั้งพวง
ๆเอากินไข่ไม่ได้เหรอ
กินหมดเลย
ได้
กินได้อือหือ
หอยโข่ง เห็นเขากินหมด
อ่าฮะ
ไม่ได้อะไรวะ
สดเลย
เป่ากัน
ร้อน
ทั้งกินทั้งดาดพี่น้อง
อืม
อือหือ
ก็บ่เศร้า
อือหือ
เป็นยังไงจ้า
ร้อนเลยเนาะ
อืม อืม พี่น้องหากินบ่ได้อีกแล้วเด้อ สมัยนี้มันหากินยาก
แซ่บ
ขนาดหมูข่อยยังไปซื้อเอาอยู่แถวเขมร
แมน
ช่องจอมพี่น้อง ทั้งไปสุรินทร์น่ะพี่น้อง
มันไม่เหี่ยวอือหือ กินเลยกินเลย
ตากล้องน้ำลายไหลล่ะพี่น้อง
แมน โอเคคำนี้เอา
อืม
อืมอื
อืม
ม